สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางนะช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนะจ๊ะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้า นะคะฝากคอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะคนละหนึ่งคอมเมนต์คนละสองคอมเมนต์ก็ว่ากันไปเนาะเพื่อจะได้เปิดค่าการมองเห็นให้กับแนวทางและก็คลิปวิดีโอของแอดจอยเนาะจะเพื่อเปิดการมองเห็นให้กับช่องทางของแอดจอยเนาะนะคะฝากด้วยละกันเนาะจ้า กลับมาพบกับแนวทาง หุ้นฮั่งเส็งจ้าฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันอังคารวันที่6เดือน8จะเดือนสิงหาคม 2567เราจะมื้อนี้กะ มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าก่อนสิไปรับชมแนวทางฮั่งเส็งของวันที่6ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจ้าผลของวันจันทร์วันที่5จ้าก่อนเฮาสิไปรับชมแนวทางของมือใหม่เฮาก็ต้องมา สรุปผลของ อันเก่าก่อนเนาะเพื่อจะได้เข้าใจกันจะแนวทางของเฮาแต่ละแนวทางให้ตัวใดไปแน่ก็เพื่อจะได้เข้าใจกันเนาะจ้ะ เขาก็บอกว่าเขาหลุดก็บอกว่าหลุดพลาดก็บอกว่าพลาดจ้ะ บ่มีการเปลี่ยนตัวเลขใดๆทั้งสิ้นเนาะจ้ะ ถ้าลงไปใน YouTube แล้วคือ แนวทางของแอดจอยนี่คือเปลี่ยนบ่ได้แล้วจ้ะ สรุปตามผลไปเลยเนาะ สำหรับฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันจันทร์จ้า วันจันทร์วันที่5นี่รอบเช้ากับรอบบ่ายนี่คือชนเนาะจ้าชน55ติดเบิ้ลไว้55เด้อจ้าเด้อ สำหรับผลของรอบเช้าจาก9กับ5วิ่งลูด ผลของรอบเช้าบนออก8 9 6โอ้โห8 9 6จับคู่พลาดไปเนาะสำหรับ96เสียดไปเนาะจ้า90 91 93 94 97มา96ซะเลย เข้าเด่น9วิ่งรูด9จ้ะสำหรับบน รอบเช้าจ้ะซ้ายวิ่งซ้ายรูดของเฮานำเก้าไปวิ่งไปรูดได้บนตรงๆ96จ้ะสำหรับ69ตัวจับกูอยู่รอบบ่าย โอ้โหเนาะเข้ามาคู่เด่นจ้ะ96แอร์จอยกระจับให้แต่69บ่ายขึ้นเช้าถ้าพี่น้อง FC ท่านใดสลับนี่ถือว่าปัง ตามนี้จะสำหรับ2ตัวล่างรอบเช้าจะ55 55คือเขาเลขเบิ้ลเต็มๆเนาะจะให้ระวังเบิ้ลไว้เนาะเพราะว่า ได้หาชนนะจ๊ะกะหอยเบิ้ลไว้ติดเบิ้ลไว้ให้แถมเป็นตัวเน้นเต็มๆเด่น5วิรุธ5ก็มา โอ้โหรอบเช้านี่เกือบเด้งบนล่างเลยเนาะ สายวิ่งสายหลุดของเฮากับปังเด้อจ้ะถ้านำหาไปวิ่งไปหลุดก็ถือว่าเด้งๆกันเลยทีเดียวจ้ะโอ้โหสายวิ่งสายหลุดก็คือ ลายเด้งกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับผลของรอบบ่ายจะ6กับ5วิ่งลูด สำหรับ3ตัวบนรอบบ่าย8 3 6เข้าไปตัวกับ6 3จ้ะ รอบนี้มาตัวเน้นเต็มๆบนรอบบ่ายเด่น6วิ่งลูด6มา สำหรับ2ตัวล่าง รอบบ่าย1 5จ้ะ1 5ถ้าจำบ่ผิดนะสิบอก ให้พี่น้อง FC จับ สลับอยู่เนาะถ้ามักถ้าชอบเนาะจ้ะ15ไอ้จอยจับให้รอบเช้ารอบบ่ายบ่ได้จับให้เนาะจ้ะโอ้โหมาออกซะรอบบ่ายถ้าพี่น้อง FC จะได้สลับ51มาใส่บ่ายถือว่าเด้งบนล่างเนาะโอเค เด่นหาวิรุธหากามาจะสำหรับ รอบบ่าย สายวิ่งสายหลุดถ้านำหาไปวิ่งไปหลุดกับปังจะสำหรับรอบบ่ายของเฮาจ้ะโอเคนี่คือผลสรุปฮั่งเส็งของวันจันทร์วันที่5จะตามนี่เลยจ้าข่าวตัวได้แบบไรสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เนาะจ้ะ แอดจอยจะได้มีกำลังใจว่างแนวทางจ้า สำหรับมื้อนี้เฮากลับมาลุ้นกันต่อจากแนวทางสีเดินดีหรือบ่สีมาให้หรือบ่สีปังให้คือจังมือว่านนี่อีกหรือบ่อันนี้ก็ รอลุ้นไปด้วยกันจ้ะจังได้ก็อยากให้เบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะจ้ะแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะจ้ะ ถ้ามีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะ สำหรับวันนี้เด่นไปที่4รอบเช้ากับรอบบ่ายมื้อนี้คือ4โซน ขอติดเบิ้ลไว้44ละกันจ้ะหวยเบิ้ล44ไว้4กับ9วิ่งลูดจ้า สายวิ่งสายลูดก็เฮาถ้ามักถ้าชอบก็ลองพิจารณาเบิ่งได้จะนำไปวิ่งไปลูดได้จะถ้ามักถ้าชอบนะ จับคู่48ตัวจับคู่หุ้นฮั่งเส็งนี่ถือว่าตัดออกไปหลายคู่เด้อจ้ะ สำหรับวันจันทร์นี่ถือว่า เริ่มต้นมามื้อแรกของอาทิตย์เราจะถือว่าโอ้โหเขียนผิดจ้ะ เริ่มต้นมามื้อแรกนี่ถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวเนาะทั้งหุ้นนิเคอิทั้งหุ้นฮั่งเส็งจ้ะ มากันได้แบบเด้งเด้งขออนุญาตนิดหนึ่งเนาะอันนี้เขียนผิดเนาะจะเขียน482เถื่อเนาะ เขียนซ้ำ รอให้แห้งอีกนิดเดียว เดี๋ยวค่อยเขียนใหม่เนาะ ต่อด้วย45 43สำหรับเด่น9วิรุธ9จาก95 93 91 98 92เมื่อวานมา96สำหรับรอบเช้าจ้า4 48 49 45 43ตัวที่แอดจอยเขียนผิดนี่คือ46เลยจ้ะเด้อ ส่วนแรกนี่เขียน3 4 8 2เถื่อเนาะ รอบบ่าย4กับ3วิ่งลูดจ้า เด่น4วิ่งลูด4รอบบ่ายจับคู่4 5 4 1สำหรับเด่น4วิ่งรูด4รอบเช้ารอบบ่ายจะลองพิจารณาเบิ่งได้ได้จะเด้อคู่เด่นของเฮาสามารถมาได้ทั้งเช้าและก็บ่ายจ้าสำหรับตัวประกบคู่คือกันจ้ะแต่ว่าอันนี้คือแอจอยให้แยกรอบเนาะ อย่าง41อยู่รอบบ่าย รอบเช้าบ่มีเด้อจ้ะเด้อ อันนี้นำเพื่อเป็นแนวทางจ้ะ48สำหรับเด่น3รูด3ประกบคู่ให้เป็นแนวทางมี38 39 38 39 35 31ต่อด้วย34เมื่อวานออก36โอเคสำหรับตัวเน้นจ้ารอบบ่ายนี้ขอเน้นไปที่35 38 41 46 98 92 43 46เมื่อนี้ขอเน้นเบิ้ล44ไว้ด้วยละกันจะเศร้าบ่ายผัวชุนจ้า โอเคเรียบร้อยจ้านี่คือแนวทางหุ้นฮั่งเส็งของวันที่6ตามนี้เลยจ้ามักตัวได้ชอบตัวได้กาฝากจดไว้แค่ไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งละกันเนาะจ้ามื้อนี้ขอให้มาปังปังละกันจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจจะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า